เปิดมาก็ใส่กันเลยครับคุณผู้ชมครับนี่มวยจากสงขลาครับเจอกับมวยดีกรีแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี นะฝรั่งออสเตรเลียซึ่งสูงกว่า ยี่สิบ กว่าเซนครับโอ้หนักนี่ไม่เท่ากันอย่างแน่นอนครับครั้งนี้มันจะเป็นผันพลือปีหนองเฮ้อจังว่านี่ก็มันจะเป็นอย่างไรครับนี่ครับนักมวยฝรั่งผู้นี้นะครับที่ดีกรีแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยเขาคือ Buddy Hanlon นะครับซึ่งเคยมาชกที่เวทีราชดำเนินด้วยนะครับเจอกับด้านของสราวุธฤทธิ์พันม่วงนะครับนักชกจากจังหวัดสงขลาอำเภอรัตภูมิครับมาไล่กันดีว่าจังหวัดเนี่ยนะครับทั้งคู่เจอกันเมื่อเดือนกันยายนนะครับเมื่อเดือนสิงหาคมนะครับปี สองพันยี่สิบห้า ครับสิงหาคมปี สองพันยี่สิบห้า หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับที่รายการ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ มวยไทยซีรีส์ครั้งที่ สิบสาม ครับ ที่ออสซีออสเตรเลียครับคุณผู้ชมครับมามาไล่กันดีว่าพี่น้องเฮ้อจังหวะนี้ครับ มาดูว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับเก็บเดินมาครับ โอ้กาดขวาเจอกาดซ้ายขวาซ้ายนี้ได้เสียครับพี่น้องเหอนะเดินเข้าหาหมัดซ้ายครับด้านของสราวุธเข่าซ้ายเข่าซ้ายโดดตีครับเข่าซ้ายอีกตีครับด้านของบัดดี้จังหวะนี้ครับคีบคอมาครับสูงเท่าไหร่ก็คีบลงมาได้ครับ โอ้ แม่น้ำหนักไม่น่าจะมีทางเท่ากันได้ครับไม่ไม่มีทางแน่นอนครับ จังหวะนี้ครับแต่อย่างที่บอกครับคือเราไปชกบ้านเขาครับก็จะเจอประมาณรูปแบบประมาณนี้ครับแต่ว่าสู้ไม่ถอยอยู่แล้วครับแหมคนสงขลาครับคนสงขลามวยสงขลาโซ่ไม่ถอยอยู่แล้วป่านนี้มัดซ้ายพ่วงเข้าไปหมดเดียวนะแข้งซ้ายชัดเข้าที่ลำตัวครับจันของ แม่ครับแข้งซ้ายครับสราวุธครับ เราไว้ก่อนครับสราวุธ นี่ครับสูงมากนะก็คีบไว้ยิงขึ้นไปโหนเลยครับแม่โหนเป็นลิงปีนต้นมะพร้าวเลยทีเดียวครับ ทางด้านของสราวุธครับ อ่ะพื้นเช็ดหน่อยครับสราวุธขยับออกมาครับ เจอนักมวยแบบนี้นี่เรียกว่าเล้าๆไม่ได้ครับอย่าเล้าๆอย่าล้มลวมครับ อย่าล้มล้มอย่าเล้าเล้าเดี๋ยวจะล้มยาวทั้งยืนครับเข่าซ้ายครับสราวุธเข่าซ้ายมาตีเข่าซ้ายตีเข้าไปพี่น้องเฮ้อตีเข้าไปแบบนั้นตีเข้าไปนานๆตีครับตีแรกตีครับเอาตีเข้าไปครับแล้วกำแพงขวางกันโอขวางอยู่ด้วยนะฮะโอ้โหไม่น่าเชื่อครับโอ้เราต่ำกว่าเยอะนะครับส่วนสูงเราน้อยกว่าเยอะแต่เราขวางอยู่ครับหมัดขวาเข่าซ้ายครับด้านของบัดดี้เข่าซ้าย Buddy Hanlon ครับเข่าซ้ายกระโดดตีครับบัดดี้เจอกำแพงขวางขวางไม่อยู่เข่าซ้ายกระโดดตีบัดดี้เข่าซ้ายบัดดี้ครับสราวุธถอดหัวมาครับจังหวะนี้ แข้งซ้ายสราวุธแข้งซ้ายกับบัดดี้ครับ เรียกว่าเจอนักชกที่สูงยาวกว่าแบบนี้นี่จะโฉจะช้าไม่ได้นะครับ โฉช้าคือชงช้างฉาบฉวยนะครับ ไม่ได้อย่าโชอย่าช้าเดี๋ยวได้ล้มขาแยกครับ ยับเดินห้าครับแข้งซ้ายโอ้เจอกวาดลานครับโอ้โหนี่ครับอย่างที่เขาบอกครับสูงเท่าต้นตาลก็ลงคลานได้เหมือนกันนะครับ โอ้ลงไปนั่งเครงเลยครับเมื่อสักครู่ครับอ่ะกรรมการแยกก้อนออกมาแยกก้อนแยกก้อน แยกก้อนมาจังหวะนี้นะสับมือครับ เดินเข้าหาครับจังหวะนี้แข้งซ้ายครับหมัดขวาขึ้นมาครับ กำแพงขวางกั้นหัวกำแพงขวางอยู่เลยครับกรรมการแยกมาออกมาอ่าเม็ดยกที่หนึ่งครับอ่า หมดยกที่หนึ่งแล้วครับ โอ้เรียกว่า ไม่ใช่หมูให้เชือดอย่างง่ายๆแน่นอนนะครับ ทางด้านของนักชกจากจังหวัดสงขลาผู้นี้ครับ สราวุธฤทธิ์พันธ์ม่วงนะครับนี่หมัดซ้ายครับเข่าซ้ายครับสราวุธ อันนี้โยนเข่ามาครับด้านของบัดดี้ครับ แม่ ก่อนเรียกว่าเป็นชาวต่างชาติที่ใช้วงในได้ดีเหมือนกันนะครับอย่างที่บอกครับเคยมาชกที่ราชดำเนินแล้วด้วยนะครับแล้วก็ได้แชมป์ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยไปแล้วด้วยนะฮะ ผู้บรรยายขออนุญาตซดน้ำก่อนนะครับแป๊บนึง นี่ครับจังหวะกวาดลานเมื่อสักครู่นะครับ แม่รายการนี้มีสาวถือป้ายนะครับแต่ว่าอ๋อทีมงานตัดช่วงสาวถือป้ายออกไปนะครับ มาอะไรกันต่อพี่น้องเงื้อมาอะไรกันต่อจังหวะนี้นะ มาดูกันต่อนะครับจังหวะนี้ ดูว่าจะเป็นอย่างไรนะ มาครับ ใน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  อ๋อนี่ครับ บัดดี้ฮันเลอร์นะฮะ มาครับแข้งขวาครับเดี๋ยวนี้แข้งซ้ายหมัดซ้ายโอ้มาเป็นชุดครับจังหวะนี้คีบลงมาครับคีบลงมาสูงเท่าไหร่ก็พาลงมาครับ เข่าซ้ายครับตีเข่าซ้ายตีเข้าไปครับแรกกันมาตีเข้าไปผ่านนั้นแหละเออคีบไปก่อนครับคีบไว้คีบไว้ดึงออกมานะครับ ใช้น้ำหนักตัวนะฮะใช้น้ำหนักตัวถ่วงนะครับเพื่อให้คู่ชกนี้เรียกว่าได้หมดเรี่ยวหมดแรงนะครับตัดกำลังครับเข่าซ้ายครับเข่าซ้ายครับบัดดี้เข่าซ้ายครับบัดดี้ครับ กดแขนไว้ก่อนครับจะจะพลิกพลิกไม่ลงครับทางด้านของสราวุธ แขนมาครับสราวุธแข้งซ้ายสราวุธแข้งซ้ายบัดดี้ แขบเดินหาครับบัดดี้ครับหมัดขวาไม่โจรครับเข่าซ้ายเยินของเข้าชัดเข้าไปหมดเดียว ขวางไว้ครับจังหวะนี้กดลงมากดลงมาครับ ใช้กำลังเข้าว่านะครับ เดินเข้าหาครับด้านของบัดดี้ สราวุธคำไว้ครับสราวุธแข้งซ้ายสราวุธ บัดดี้เข่าซ้าย จังหวะนี้ครับอืมกระกระทุ้งสองหนึ่งทีตีศอกเข้าไปครับท่านของบัดดี้สองมาครับบัดดี้ครับสราวุธต้องกันเอาไว้ได้ครับศอกซ้ายครับศอกซ้ายครับบัดดี้ครับศอกซ้ายบัดดี้ครับโอ้จังหวะนี้องค์เหมือนสราวุธจะเสียเปรียบโดนขวางหน้าหักคอเท่งครับหักคอหักคอเท่งครับโอ้เจอขวางหน้ากระทุ้งด้วยศอกครับ ต้องดูว่าสราวุธจะรับมือยังไงครับ เสียเปรียบทั้งรูปร่างและน้ำหนักครับแข้งซ้ายครับสราวุธเข่าซ้ายจังหวะนี้ มาครับกดลงมาครับคว้าคอลงมาคว้าลงมานะครับโน้มลงมาครับ แม่เหมือนเหมือนโน้มต้นพร้าวนะฮะ เหมือนโน้มต้นพร้าวจังหวะนี้ครับทีบครับ เข่าซ้ายตีมาเข่าซ้ายตีครับบัดดี้สราวุธกอดไว้ก่อนครับสราวุธพาลงมาครับสราวุธสราวุธพาออกนอกเชือกไปเลยครับโน้มครับโน้ม โอ้ ยังมาลงมายังมายังมามากันไม่เร็วนะครับ ทีมมาครับเจอแข้งซ้าย ศอกซ้ายมาบัดดี้บัดดี้กระทุ้งศอกครับพยายามใช้ศอกครับ แหม่สราวุธยังแก้ลูกนี้ไม่ได้ครับสราวุธ โอ้ หลุดออกมาครับ กรรมการบอกระวังครับระวังศอกหลังหัวนะครับ เขานะครับทางด้านของสราวุธเขาซ้ายบัดดี้ศอกขวาบัดดี้ เขาซ้ายบัดดี้ครับเขาซ้ายสราวุธแล้วก็เกี่ยวเอาไว้ครับเกี่ยวแม่เกี่ยวไม่อยู่ครับยังตีเขาได้อยู่เขาซ้ายบัดดี้ครับกรรมการแยกมาออกมาแยกมาแยกมา แยกมาว่ากันไม่เร็ว แยกมาว่ากันไหมครับขยับเดินหา จังหวะนี้ครับแข้งซ้ายแข้งซ้ายมาซ้ายมาขวาคืนครับโอ้โหร้อยครับร้อยยังไม่หยุดเลยครับร้อยนัดจัดแบบ non-stop ครับผมจังหวะนี้เข่าซ้ายเข่าซ้ายมาเข่าอีกทีครับศอกขวากระทุ้งมาครับท่านของบัดดี้สราวุธได้แต่กอดอยู่ครับ โอ้สราวุธต้องต้องตอบต้องโต้ครับ เจอขวางหน้าหักคออีกเท่งครับหักคอหักคออีกเท่งนี่กรรมการบอกว่าอย่าไปตีหลังหัวนะอย่าละอย่านะฮะ แคบเดินมาครับ สราวุธว่าพลือครับแข้งซ้ายสราวุธ กำแพงขวางไว้ครับ ขวางแบบนี้ครับศอกแต่ติดแขนครับกดเอาไว้กดครับตีแล้วคาไว้สราวุธ คาไว้สราวุธกรรมการแยกก้อนออกมาแยกก้อน แยกก้อนมาโอ้แยกมาวางกันไม่เร็ว แยกมาวางกันใหม่ครับ แคบเดินมาครับจังหวะนี้ ว่าพลือครับน้องบ้าว่าพลือ แข้งซ้ายครับ กอดเอาไว้แล้วโน้มลงมาครับ กระทุ้งสองครับด้านของบัดดี้ แล้วเม็ดยกเทซองครับหมดยกที่สองครับ โอ้โห ก็เป็นยกที่เรียกว่า แม่ ทางด้านของบัดดี้ก็ทำได้ดีนะครับ นี่ครับพอเราเราเจอลูกขวางหน้าแบบนี้ครับแล้วก็กระทุ้งศอกเข้าใส่แต่ว่า มันโดนไม่เต็มครับมันโดนแบบท่อนแขนตรงนี้นะฮะ มันไม่ได้โดนศอกแบบเต็มๆนะครับ นี่จังหวะนี้โดนย้ำศอกนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่กรรมการแล้วนะครับ ต้องดูว่าทางด้านของสราวุธนี่ ใน ยกต่อไปจะแก้เกมยังไงครับ อ่ะมาอะไรกันต่อพี่น้องเออจังหวะนี้ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง Coach Cheir TV ครับ เดี๋ยวช่องพามวยไทยที่สอนแทรกภาษาใต้ครับเอกลักษณ์ช่องนี้ Coach Cheir TV นะครับในช่องทางของ YouTube ครับกด Subscribe ครับในช่องทาง Facebook กด Follow กดติดตามครับในช่องทาง TikTok กดบวกกดหัวใจครับอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ นี่ๆเอาดีๆเอาดีๆน้องบ้าเอาดีๆอย่าให้เสียชื่อคนสงขลานั่นอ่า จังหวะนั้นนั้น อย่าให้เสียชื่อคนสงขลานะครับ อ่านั่นๆอ๋อมี ต้องผูกให้ดีครับผูกให้ดีผูกให้ดี แหมบัดดี้นี่เหมือนน้ำหนักลงมาเยอะครับเพราะว่าตอนที่ไปชกที่ราชดำเนินเหมือนตัวจะใหญ่กว่านี้นะครับ เอามาแล้วกันพี่น้องเอ้ยจังหวะนี้มา แข้งซ้ายมาขวาคืนครับหัวทันทีครับแข้งซ้ายมาหมัดซ้ายครับเข่าซ้ายตีเข่าเข้าไปครับนี่จังหวะนี้ครับดูว่าจะแก้ยังไงครับสะบัดศอกครับเจอเข่าสะบัดศอกมาเจอเข่าเอาสะบัดศอกมาเจอเข่าครับเข่ามายังไงครับหลุดออกมาครับแข้งเจอหมัด เออรัดรัดรัดโอ้โอ้ดีดีที่เขาไม่ตามน้ำนะครับ ถือว่ามีมีสปิริตมีน้ำใจนักกีฬาครับนักมวยฝรั่งคนนี้ไม่ตามน้ำครับจังหวะนี้ครับหนึ่งสองครับเจอแข้งขวา อย่ามาน้องบ้าอย่าเข้ามาอย่ามาแค่ๆเลยมาทีขวาเข้าไปครับจังหวะนี้ แคบเข้ามาแค่ๆครับอย่ามาแค่ๆอย่ามาแค่ๆคืออย่ามาใกล้ๆครับเข่าซ้าย ศอกขวาครับบัดดี้ศอกซ้ายโอ้ศอกซ้ายกระทุ้งศอกครับขวางหน้าหักคอยเท่งครับฮักโคฮักคอยเท่งนะเออจังหวะนี้ครับมาครับว่าพรือกรรมการแยกก้อนออกมาแยกก้อนแยกก้อนเออ แยกก้อนว่ากันไม่เร็วนะแยกมาว่ากันใหม่ครับ ขยับเดินหาครับทางของ บัดดี้แข้งขวาครับ บัดดี้ก็เดินเต้งนกเอี้ยงเข้าหาเลยครับ ทางของ โอสราวุธครับยังไงดีครับขวางหน้าลูกนี้ ขวางกระทุ้งศอกครับกระทุ้งศอกครับ ตีเข่าซ้ายครับ คือมันได้ทำแต่มันมันมันไม่ค่อยเต็มที่นะครับทำได้ไม่เต็มเท่าไหร่ครับ สราวุธครับบับเลยครับสราวุธ แข้งซ้ายสราวุธครับ นี่ลูกนี้อีกแล้วนะครับ แหมแก้ยังไงดีครับนี่พยายามจะกระทุ้งศอกแต่เหมือน มันติดแขนตัวเองนะฮะ เข่าซ้ายครับด้านของบัดดี้สราวุธเข่าขวาครับหลุดออกมา หลุดออกมาขยับเดินหาครับ หมัดขวาโอ้โหเข้ามาเจอหมัดครับเอาเหมือนเหมือนจะราดด้วยนะครับ แหมทั้งหมัดแล้วก็ราดนะครับราดนี่แปลว่าลื่นครับขยับเดินหาครับถีบขวาครับท่านของสราวุธ กำแพงขวางกั้นไว้ก่อนครับสราวุธครับพยายามจะสอกครับบัดดี้แต่โดนมีโดนดีเท่าไหร่ครับ ถีบซ้ายครับท่านของบัดดี้ เก็บเดินหาครับ ว่าเพื่อครับแข้งซ้ายเข้ามาครับหมัดขวาครับหมัดขวาไม่โดนครับจังหวะนี้ กดไว้ก่อนครับกระทุ้งศอกขวาครับแข้งซ้ายครับ อ้าวอันนี้แขนติดเชือกครับแขนติดเชือก แขนติดเชือกกรรมการแยกมาครับ แหม่สราวุธเอาเหลี่ยมเอาทรงแล้วครับแข้งมาแข้งคืนครับ จังหวะนี้ขยับเดินหา สัตว์แข้งซ้ายครับเจอเข่าซ้ายมาขวางหน้าเอาไว้ครับขวางหน้าหักคอยเท่งครับฮักโคฮักคอยเท่งนะเออ กำแพงขวางกันครับกำแพงขวาง ศอกไม่โดนครับธนาคมบัดดี้ แคบเดินมาครับจังหวะนี้ ว่าปลือกับพี่น้องพี่น้องว่าปลือเข้าไปครับ ตีมาครับ ขวางหน้าไว้ ขวางอยู่ไม่ไม่ค่อยอยู่ครับยังไงดี แหมมันมันรึงรังเหรียญเฉียนไปหมดครับมันมั่วตัวอุตลุดนะครับดูไม่ออกครับ เข้ามาครับอ่าอย่าทิมไข่เลยโอ้อย่าทิมไข่เลยพี่เบ้า ไอ้ย่าพี่เบ้าทิมไข่ทำพื้นอ่าอย่าทิมไข่เลยนะอย่าทิมไข่ครับ แหมทำพี่พอได้อยู่นะครับจังหวะนี้มาครับแข้งขวาครับอ้าวเจอแข้งขวาครับ โอ้เสียหลักครับลงไปนั่งเคลงครับเอาเสียหลักเสียหลักสองทีแล้วนะทางของบัดดี้ครับ จังหวะนี้ว่าเพลครับแล้วก็หมดยกที่สามครับ อืมดูเหมือนทางด้านของ ทางด้านของสราวุธจะมั่นใจนะครับ เอาลูกเหลี่ยมเอาลูกทรงหรือเปล่าครับแบบนี้ครับ คือทางด้านของบัดดี้ใช้ศอกได้ได้แต่ว่า มันได้ไม่เต็มที่ครับมันมันติดอยู่นะฮะมันติดอยู่เนี่ย มันติดอยู่แค่ประมาณเนี้ยนะครับเวลาตีอ่ะ นะครับ เหลี่ยมทรงก็อาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเดี๋ยวมาดู มาดูกรรมการแล้วกันนะครับว่ากรรมการจะให้ไปทางไหนนะครับ แต่ดูเหมือนของสราวุธเหมือนจะออกน้อยแต่ออกน้อยแต่มันจะมั่นใจนะครับ นี่จังหวะกำแพงขวาครับนี่หมัดหมัดก็ค่อมครับนี่แข้งขวาครับ เหมือนจะออกแต่ว่าออกไม่ค่อยโดนสักเท่าไหร่ครับทางด้านของบัดดี้ครับ นี่จังหวะนี้โดนนะครับโอ้ เสียหลักยักหงายเลยครับ จังหวะนี้ใครเดินเข้ามาครับแล้วจะถีบแต่ไม่ได้ครับแข้งขวาครับนี่เข้าลำตัวครับอ้าว นี่โดนแข้งขวาทำให้เสียท่านะครับ ก็ต้องดูว่ากรรมการจะให้ไปทางไหนนะครับ แหมเหมือนสราวุธเหมือนจะดีดดีดมั้ยฮะ ดีดอะไรมาครับ ไม่ใช่ดีดท่อมแน่นอนครับเพราะว่าถ้าท่อมเจออากาศเย็นนี่ มันมันมันจะ เอ่อเอื่อยเอื่อยเฉยเฉยนะครับ หยอกนะครับหยอกนะหยอกเล่นนะฮะ นี่ครับส่วนสูงที่ต่างกันชัดเจนครับ โอ้ เราสูงเท่าเราสูงเท่าไหร่เขาเองนะฮะ อืม ที่มาของคำว่าก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แม่ มาดูว่ากรรมการจะชูมือไปทางไหนนะครับคุณผู้ชมครับ เราไม่มีช่วงเปิดตัวเลยนะเพราะว่าเขาตัดช่วงเปิดตัวออกไปเลยนะครับไม่มีเปิดตัวครับ เนื้อตัวนี้ก็ต่างกันชัดเจนครับ แล้วก็กรรมการให้ไปทางของสราวุธเป็นฝ่ายชนะนะครับ อืม โอเคเจอกันใหม่ครับ